Drunken Master killed. Behemoth.
แฮมเมอร์ติดป่า
Thunderbringer spotted in the Hellborn.
แฮมเมอร์วิ่งอ้อมป่า
ทำไมแฮมเมอร์ทำงานวะ
Witch Slayer spotted in the Hellborn top jungle.
แฮมเมอร์วิ่งอ้อม ป่าคุณ พี่จ๋าช่วยหนูด้วย
เฮ้ยวิสเล
Your tower is taking damage.
เสวิสเลเลือดแบบ
Hammerstorm killed.
โคตรหน้า
Archer. Pyromancer is missing from the Legion
โคตรหน้า
กรุบ กรุบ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 
top lane.
กูทำเป็นวางนก
ตายตายตายคีปตีตายโอ้โห
Your tower is taking damage.
เหมือนไอ้เหี้ยนี่ยังออโต้คลิปอยู่เลยไอ้เหี้ยกลางอ่ะไอ้กลางเก่งๆอ่ะไอ้เหี้ยวางกลางแบบ
อืมทีเดียว
แม่งเอ้ย ทำไมตันมึงโดนถึงกูหรือวะ
Witch Slayer, Pyromancer is missing from the
ไอ้ทางกูกด
ครับ
Hellborn top lane.
กูกดรองเท้ากดเลยนะกดรองเท้ากดเลยนะ
เอาเลย
รองเท้ากดนะอืมเออรองเท้าตัวกดดีกว่า
เสียป่ะ
ตี
มีล็อกป่ะ ตันให้อีกทีนึง กี่วิ
มึงต้องมึงต้องตันได้ก่อนอ่ะไป
Pyromancer killed. Rampage. Hellbringer bottled. Double damage. Your tower is taking damage.
เหี้ยมืออ่อนเลย
เอาไม่บอกกูแล้ว what the fuck
Thunderbringer is missing from the Legion mid lane.
เขาเหี้ย เขาเหี้ย
Thunderbringer is top, careful.
ฉันจะไปเกิดสักอย่างเหี้ยเกิน
Thunderbringer spotted in the Hellborn mid lane.
เตะล็อกเลยยังไงก็ตายมึงได้สองด้วยว้าวกูสิง
นี่ล็อกถูก
กูไปตัดเป็นไฮไลท์ให้นะสินะ มันมีแมตช์รีเมคปะ
ไม่น่ามีอย่ามีเลยเฮ้ยเล่นแก๊งอย่างเดียวเลย
เนี่ย
Forsaken Archer, Behemoth is missing from the Hellborn bot lane.
เอาตั้งใจก่อนแล้ว ตั้งใจก่อน
อยากรั่ว
อย่า จริงจังแล้วยิ้มแล้ว
ยังมืออ่อนเลยเมื่อกี้ตัวเชี่ยอะไรไม่ถูกเลย
มามาบนหายหมดบนหายหมดครับ
Hellbringer activated.
จู้
Double damage.
เฮ้ยอ้าวหวานดิ
ไอ้เหี้ยนี่มันตันได้อีกไหมเนี่ย
อืม ปล่อยแม่งฮะ
Rampage killed. Pyromancer.
เฮ้ยงี้ก็วิสเลได้อีกอะดิ
Thunderbringer killed. Hammerstorm.
รอมันโผล่รอมันโผล่
ว้ายกูพอ
Hellbringer killed. Thunderbringer. Behemoth is missing from the Hellborn bot lane.
Harbinger
Hammerstorm killed. Forsaken Archer.
ล็อกไปแล้ว
โอเคหก
ไม่มีไม่มีวิสเลเข้าในป้อมได้เลยมันเจ็บมากไทม์
ห้า สี่ หืม
มึงได้ฟังกูไหมเนี่ย
ฟัง มันไม่ต้องมีกูก็ได้จริง
Blacksmith killed.
เออ
Pyromancer.
กูคิดมาแล้วมันจะต้องยังไงเพื่อน
ๆคีมันเดินตามไง
Hellbringer bottled haste.
อุ้ยเอ็กซเรย์
Witch Slayer
หายละ
the top river.
กูเลือดเหลือเท่านี้มึง ยังจะให้กูอีกเหรอ
Witch Slayer is missing from the top.
ได้เสมออะ
อ่ะเหี้ยเอาก็เอาวะ ตามตันให้ทิ้งดิ
Forsaken Archer is missing from the Hellborn bot lane.
เออแค่นั้นแหละตายแล้ว
Hellbringer activated haste.
ตั้ม
Witch Slayer spotted in the Hellborn top jungle. Rampage killed Witch Slayer.
Rampage kill Whistler
Hammerstorm killed Behemoth. Hellbringer killed Thunderbringer. Hammerstorm killed Forsaken Archer.
ได้เช็คด้วย
กูตายอ้ากูโดนยิงป
ไอ้เหี้ยเสียูแต่เฉย
ไม่ตาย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 
เอ้าไม่ตายจริงว่ะ เลื่อนมาด้วยดิ
อ่ะเอาไปดิอืม
Your tower is taking damage.
แต่เนี้ยแล้วหอคอยดูดาวก็ไม่มีด้วยอย่างนี้ top five ก็อดเลยดิ
เอา
<laughs> หอคอย top five
ตายตายอืม
เตะล็อกเลยเตะล็อกเลย
Damn it. Yeah, I should kill him.
เคลียร์เลย
ไอเตะเอานี่ก่อนเอาเอาเอาทันเดอร์ก่อนทันเดอร์ก่อน ลากมาดิเตะลากมาดิ เอาเหี้ยลากเลยกู
อ้าว
Killed Thunderbringer.
มากเลยฮะอุ้ยบอกว่ากูลากเลยไอ้เหี้ยอุบาทนะ
ฮะ
ดุเกินอันเนี้ย
อะไรอ่ะ
กูลากเลยไอ้เหี้ยมึงล็อกมัน
ลากเลยกู
T P auto.
นี่ออกแนวอุบาทนะไม่เอานะ
เฮ้ยมันทีพีท็อปมันทีพีท็อปบอกทีพีท็อป
นี่ถ้ากูพูดประมาณนี้ได้ยินปะ
ได้ยินเบาๆหน่อย
เออมึงไปเร่งเสียงไมค์เดี๋ยวเดี๋ยวไมค์มันกากเดี๋ยวรอไปงานแต่งอะเดี๋ยวหาเงินจากที่นู่นเอา
เฮ้ย
เล่นไพ่เหรอเล่นไพ่เหรอ
ไม่รู้มันต้องได้แหละ
จุ่มกล่องเหรอ จุ่มกล่องสุ่มไง
ไม่รู้ ไปหาถ่ายตังค์เอาล็อกให้แล้ว
Can T P bot maybe someone? I cannot.
กูล็อกตัวนี้มึงไม่เห็นไง
เออมึงดูกูไล่ดิเนี่ย
มา
เนี่ยเออไล่ไปก่อน
Drunken Master killed Behemoth.
เอา
เสร็จแล้วกูเหี้ยอะไร
Killed Pyromancer.
อ้อ
ฝรั่งแม่งกากว่ะ
ตัว ไล่ไปก่อนกูจะบ้า
กูก็งงเหมือนกันกูงงตัวกู พี เค แล้วมึง ใช่ป่ะมันเรียก พี เค เหรอวะบิงอะ
เคในโดตา อันนี้เรียกอะไร พอร์ทัลคี
เฮ้ย
ได้ได้กูมีล็อกให้ เอาไม่ลงว่ะ
ฉลาดนี่ว่ะอ๋อเพื่อนดึงคิดด้วย เฮ้
ได้ได้ได้มีล็อกมีล็อก น่าจะเบเฮ
เฮ้ยเสร็จจะตายว่ะพี่
มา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 ตีมาตีมัน
Rampage. Killed.
ถ้าจะเรียก
Forsaken Archer.
มึงแค่ลากกันหน้ามึงก็ถูกพื้นแล้ว
I'm running, I'm running.
อย่าไว้เดี๋ยวเขารู้ อย่าไว้เดี๋ยวเขารู้ เฮ้ย เตรียมล็อกเลยเตรียมล็อกเลยได้แน่นอน ไฮโลกูตันทีนึงเกือบตายแล้วอะ
ไปแล้ว
โอ้ยชิบหายวิ่งไม่ถึงโว้ย
Killed. Pyromancer.
ปั๊มวิวปั๊มปั๊มวิว ปั๊มคิวด้วยว่ะ
คิว
เดี๋ยวไปปักวอร์ดหน้าป้อมก่อนดีกว่ามันจะมามาจะได้โดนเลย
โอ้จะตายหมดเลยวะเสียดายวะ
Hellbringer. Killed. Behemoth.
เฮ้ยเอนเดอร์
โอ้ย
อุ้ย เฮีย
กูไม่รู้ว่ามึงมี พี เค ไง
เสมันวาร์ปมาแล้ว
ได้ได้
ไปเอาข้างบนดีกว่าเรื่องพวกมึงสนุกกว่าเยอะเลย
เอ้า
Your tower is taking damage.
โป้ง
Killed. Pyromancer.
เฮ้ยเบเฮมามันอยากลองลิส
มาไปมาเอาเลยเอาเลยแม่งบีเฮรั่วบีเฮรั่วจัด
โอเคโอเคกูเลิกกูล็อกไม่ได้นะกูต้องตีสดกูต้องเชื่อเบื่อทวง
Blacksmith. Killed. Behemoth.
มันอยากลองลิสเดท มันอยากเทสระบบ แล้ววอร์ดแบบ หวานหวานเลย
Your tower is taking damage.
วอร์ดสี่วอร์ดกูคนเดียวเท่านั้น
เออจริงคือไม่เผื่อเลนอื่นเลยอ่ะ
ใช่แล้ว เลนนี้ดีอยู่แล้วรวยอ่ะ
I'm on my way. Heading back. I'm on my way. Heading back. I'm on my way. Heading back. I'm on my way. Heading back.
เกาะได้ไหม
Hellbringer killed. Forsaken Archer. Rampage killed. Behemoth.
กูกูเล่นสายตีนะเว้ยกูเซิร์กเลยนะ
ได้อยู่ ได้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 
ไม่ ตาย
Drunken Master killed. Thunderbringer.
Mm,
อุ้ย Stun hammer stun hammer stun
ฝรั่งจริงด้วยวะเฮีย
Hellbringer killed.
โอเค good good come back come back come back run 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 no
Behind us, behind us.
จะตายแล้วไอ้ที่
hammer go go hammer โอเค สวนสวน hammer สวนกูพูดว่าจบภาษาอังกฤษไม่เป็น
Rampage killed. Behemoth.
สวนตีตี attack
Rampage
เฮ้ย
attack yeah
killed.
อะไรอ่ะ
Forsaken Archer.
ไอ้ที่ล่อกูตายเลย
Alright.
thunder thunder
อีสตันกูหายไปสามร้อยแม่
อ๋อ I'm coming coming come come
โอเค I'm okay
go go top top top
I'm okay
top top
I'm okay
Tower is taking damage.
อ้าว
Blacksmith killed. Pyromancer.
มันติดคูณพอดีเลย
ดัดป้อมเบอร์ ขอร้องเราดัดป้อมเบอร์
เออไอ้ม้าเพื่อเนี่ยติดเล่นแพ้แก
อืมจริงนะเว้ยกูพูดจริงนะเว้ย
โอ้ยเอ้ยวอร์ดหมดแต่ไม่เห็นรูนสักอันไอ้เหี้ย
Rampage activated.
กูต้องเดินมาดูเองอ่ะ
Illusion.
ทั้งที่วอร์ดอ่ะเหลืออยู่อันเดียวในร้านค้าอะไรอ่ะ
มันเป็นไปได้ยังไง ไม่มีใครมาเลยอะเหงาเหงา
เอ๊ะกลางสาม
I'm on my way.
You've destroyed an enemy tower.
อ๋อวะดันก็ได้วะ
Ultimate, ulti, ultimate.
Your tower has been destroyed.
ตีมันนันตีมันนันตี
Hellbringer killed. Pyromancer. Drunken Master killed. Forsaken Archer. You've destroyed an enemy tower. Rampage killed.
โอ้โหอันตีให้กูเลยเหรอ
Thunderbringer. Hammerstorm killed. Witch Slayer. Hammerstorm killed.
นี่อันตีนี้เพื่อ
Behemoth.
กู
Okay, let's get mid tower.
ไนท์ชาร์จ blacksmith
ดันป้อมไง เพื่อนบอกว่าให้เอาป้อมก่อนน่ะ
โอเค โอเค nice blacksmith
blacksmith เลยเป็นห่วง
You've destroyed an enemy tower.
ต่อดิบนต่อดิบนต่อดิเห็นทันได้ปะ
นี่ดิไฮโลเนี่ยไฮโลกากอืม
Blacksmith killed.
หึ
ห่วย
Pyromancer.
<laughs> ไปบัฟ
ไปข้างบนดีกว่าข้างบนดีกว่า
กรุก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 แบม
ไปดิ
Rampage.
หาย
Thunderbringer.
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ขาดเงินอีกนิดนึงอ่ะ
บัฟให้บัฟให้ ตุ่ม
Rampage. Killed.
วิ
Behemoth.
ไอสัตว์
นะ
ปักวอร์ดห้า
We can do Congo, by the way. We can do Congo.
เอาไป
ล็อกไม่สามารถ
Forsaken Archer. Hammerstone killed. Witch Slayer. Blacksmith killed. Pyromancer.
มันทำไมสี่สายฟ้าสายเฟอเฮียอะไรเต็มหมดเลย
มันล้อมเป็นวงกลมมึงทันเดอร์มันคือคาถาฟ้าแล้วอะ
อืม
Blacksmith activated.
ตามสเต็ปเลยฟาร์ม
Regeneration.
หืม
นี่ยังไม่คาถาฟ้าเลยมึง
เสียงตึง
Rampage killed.
มันเหมือน
Behemoth.
เหมือนเหมือน
ไอเสบัตรแบดแล้ว
ลากนี้มัน เนี่ยปกติมันไม่ลาก
สามบัตรแล้วป่ะมันสามบัตรแบนแล้วป่ะ
ยอมไม่ได้เว้ยต้องบัตรแบดกันพวกเรา
Hellbringer killed. Forsaken Archer.
โผล่เท่ากับตาย
ลาดลาด
Hellbringer killed. Behemoth. Rampage killed. Thunderbringer.
เฮ้ยมันจะตายมันจะตาย
Killed. Hammerstorm.
กูอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
Hellbringer killed.
ที่กูเห็นเลย
Pyromancer.
ปั๊บ
You've destroyed an enemy tower.
ขำเหี้ยอะไรวะคนไทย
แหมเมื่อกี้เมื่อกี้จะ
We can do Congo, guys.
คนไทยฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อมันจะวิกเก็ตไปดูกรองกระเดสอะไร ก็ ไม่รู้
Oh, we lost Hammerstone.
ใครตีอ่ะ
You can.
Hellbringer bottled haste.
We need Hammerstone. I thought he's alive.
แหม
I don't know how did he die.
โอ้ยสโลว์หน่อยได้ป่าวะเฮียพูดภาษาบ้านเกิดมึงเนาะไอ้ทามตีเลยกูสโลว์ให้แล้ว
จัดเลย
เลย
ขอบคุณนะ
แต่ภาคนี้มันมันโยนหินไวนะเว้ย
ใช่ไหม
เออรู้สึกว่าหลบยากอยู่นะมันเป็นสิ่งที่ควรจะ เป็น
Oh, you could do that.
เมื่อกี้มันวอร์ดอยู่นะเอ้า
ต้องตัวตายตายตาย
เฮ้ยหลุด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 
Hellbringer activated. Haste. Blacksmith killed. Pyromancer. Hellbringer killed. Witch Slayer. Hellbringer killed.
ตัด
Thunder.
ถึงการติลงพื้นเลยอะ
Behemoth. You've destroyed an enemy tower.
เร็วๆนี่
ใครๆก็บอดแบทกัน
Blacksmith killed. Forsaken Archer. You've destroyed an enemy tower.
โอ้
You've destroyed an enemy structure. You've destroyed an enemy structure.
โอ้
อีเหี้ยกูตายอีกแล้ววู้เบื่อ
เจ๋งว่ามีโซแท็บด้วย
เนี่ยนะกูบอกแล้วให้มึงเริ่มใหม่ไม่ยอมเริ่มใหม่
เนาะพลาดจัด
ปรับก่อน
Bot tower, yes,
เฮ้ย
yes.
Blacksmith killed. Thunderbringer.
เฮียอะไรวะ
มึงดูดูเลือดกูเหี้ยออกเกาะดีกว่าเหี้ย
คูณโคตรสนุกอะ
ออกหาดีกว่าวะ
You've destroyed an enemy tower.
ร้อย แม่งเลือดไม่พอใช้เลย
Blacksmith killed. Pyromancer.
We'll leave it to chance. Let's roll the dice.
Hellbringer killed. Forsaken Archer.
คนล้วนบอดแบดกัน ใครๆก็บอดแบดกัน เอาบัฟไป
เหลือกูสินะ เหลือกูสินะ
เฮ้ยฝั่งนี้กูไม่ได้ปักวอร์ดอ่ะ
บ้านแบดเลี่ยง เจ็บอ่ะ ยิง
บัฟให้มาร์ค
You destroyed an enemy tower. Thunderbringer killed. Drunken Master. Killed. Thunderbringer killed.
ล็อก
Hammerstorm.
ล็อก
กูเป็นคนหนึ่งที่ตายเว้ยทุกตาเลย
Hellbringer killed. Thunderbringer.
เห็นไหม
Blacksmith killed.
บ
Pyromancer.
เฮ้ย มึงอะพ่อ
บบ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 าดแบด
บอดบอดบแบดแบดแบด
ที่มันคิวได้สิบสามตัว คือกูตายไปละห้าไอ้เหี้ย
เอาดี
เอาดี เอาดี
Hellbringer killed. Forsaken Archer.
เอาดี ฝรั่งกาก ไอ้ฝรั่งกาก ไอ้ฝรั่งกาก
Blacksmith killed.
เออแต่สเต็ปการเล่นการนี้อะไรมันไม่เหมือนกัน
แตกต่างหรือว่ามาร์ค
You destroyed an enemy structure.
สัมผัส ได้ปะ
สัมผัสได้ ของกิน
ไม่ถามไปไม่ถึงฝัน
แม่งเอ้ย
Rampage killed. Pyromancer.
อีกกี่ตัวเสกกี่ตัวว่ามา
ไม่รู้
ว่าตัวเดียวว่ามันจะตัวเดียว
ตัวเดียววิสเลวิสเล
โหหกไม่มีล็อกถ้า
You've
ไม่มีล็อกเข้าไม่ได้
เอา
ฮะ
เหี้ยเอาใหม่ เอาใหม่เมื่อกี้ไม่ไม่ ไม่ไม่ตั้งตัว เอา
You've destroyed an enemy tower.
ของมันออก
เอ
Rampage killed.
อ
Behemoth.
ซื้อวอร์ดฟ้าปักหน้าบ้านได้ไหมโอ้โหซื้อของจากคลังมันไม่ได้ด้วย
You've destroyed an enemy tower.
เออ ใช่มันคือของ
You've destroyed an enemy tower.
ไม่ตายไม่ตาย
You've destroyed an enemy structure.
โอ้ยโอ้ย
ไม่จ๋า
ตาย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 
Rampage.
ทันเดอร์ทันเดอร์ทันเดอร์เธอเออ เอาให้เออ
รอก่อน
Hellbringer killed.
รอก่อน
อ้าว
กลับมาเดี๋ยวกลับมารอก่อน
Pyromancer. Hellbringer killed. Forsaken Archer. You've destroyed
วิสเลวิสเล
structure. Hellbringer killed.
มามาแล้ว
เอาดิ เอาดิ
Drunken Master killed.
ตายแม่งอะบอด
Thunderbringer. Thunderbringer killed. Hammerstorm.
เอาดิ
ก็มาแล้วก็มาปั๊มโซนอืม
อะไรวะ